บ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าด ทุกท่านนะครับ FC ทางฝั่งของแพรวพราวนะครับ เพิ่นก็บอกมาแบบซี้ครับพี่น้องนะครับ บอกว่า อกหักทำใจไม่ได้ เห็นอดีตเมียมีชีวิตที่ดี ป๊าด พี่น้องนะครับ เป็นหยังค่อยว่าแบบซี้ติพี่น้อง หลังจากที่เพจไทยรัฐทีวีครับพี่น้องนะครับ เพจข่าวดังระดับประเทศนะครับ เพิ่นก็ลงข่าวบอสบิ๊กไว้แบบซี้นะครับ ล่าสุดนะครับ สดๆร้อนๆ เพิ่นบอกว่าบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตอบชัด หลังมีคนดราม่าเรื่องที่เจ้าตัวเมาไวน์จนทิ้งตัวหมดสภาพที่ไต้หวัน ป๊าด พี่น้องนะครับ แล้วก็เพิ่นก็บอกอีกว่า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตอบชัดดราม่าเรื่องเมาไวน์ที่ไต้หวัน ฉันเพิ่งอายุ 25 ปี ขอฉันสนุกหน่อย ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ เพจไทยรัฐเพิ่นก็เอาลงไว้แบบซี้นะครับ แต่ว่า FC ทางฝั่งของบอสบิ๊ก FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ย เพิ่นก็ทราบที่มาที่ไปแล้วนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ หลังจากที่ไปเที่ยวไต้หวันครับพี่น้องนะครับ แต่ว่ามี FC บางคนบางกลุ่มพี่น้องบ่เข้าใจนะครับ แล้วก็เป็น FC ขาจรนะครับ เข้าไปต่อว่าในส่วนของบอสบิ๊กครับพี่น้องนะครับ บางคนก็บอกว่า โอ้ย เอามาลงเฮ็ดหยัง บางคนก็บอกว่าบ่มีข่าวใหม่ติ ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าล่าสุดคนนี้นะครับ น่าจะเป็น FC อีกฝั่งหนึ่งครับพี่น้อง บอกว่า อกหักทำใจไม่ได้ เห็นอดีตเมียมีชีวิตที่ดี ป๊าด พี่น้อง คนก็กดเข้าไปหัวเราะเต็มอยู่พี่น้องนะครับ แล้วก็มี FC ทั้งฝั่งของบอสบิ๊กเข้าไปตอบสวนกลับนะครับ แบบซี้บอกว่า เขายังเป็นวัยรุ่นอยู่ก็ธรรมดานะ อย่าใช้คำว่าอกหัก เพราะฝ่ายชายเป็นคนเดินออกมาเอง แบบนี้เขาเรียกว่าอกหักเลยคะนะครับ FC บอสบิ๊กเข้าไปตอบคอมเมนต์แบบซี้นะครับ อีกคนหนึ่งก็ตอบกลับบอกว่าสภาพยายเฒ่า ป๊าด พี่น้อง ก็คือไปว่า FC ท่านนี้บอกว่าเป็นยายเฒ่าว่าซั่นพี่น้อง นั่นแหละครับ แล้วก็มี FC หลายคนหลายท่านเข้าไปคอมเมนต์เยอะมากครับพี่น้องนะครับ แต่ประเด็นก็คือว่าบอกว่าบอสบิ๊กเนี่ยคิดถึงเมียเก่านะครับ ก็เลยไปกินเหล้าเมาไวน์อยู่ต่างประเทศ ประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ อันนี้ก็งงครับ บางคนก็บอกว่า โอ้ย เขาสิเมาเฮ็ดหยัง เขาสิคิดถึงเฮ็ดหยัง ประมาณนี้พี่น้อง อีกคนหนึ่งก็บอกว่าเขาไปไกลแล้วจ้านะครับ บางคนก็บอกว่าคิดถึงก็บอกเขาโลด ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทั้งฝั่งของอดีตภรรยาเก่าคือแพรวพราว เพิ่นก็ถ่ายรูปแคปชั่นกับว่าที่เจ้าบ่าวพระเอกซันนะครับพี่น้อง ในเพจเพิ่นเนี่ยก็หวานกันทุกมื้อนะครับ FC ฝั่งนั้นนะครับ เห็นบอสบิ๊กเมาเนี่ย ก็เลยบอกว่าบอสบิ๊กคิดถึงและ อิจฉาเขาประมาณนี้ เห็นเขามีชีวิตที่ดีกว่าก็เลยกินเหล้าเมาดีกว่าประมาณนี้ครับพี่น้อง เอา ทุกท่านมีความเห็นแบบใดในเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ ทุกท่าน กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้นะครับ ถ้ามีข่าวสารดีๆมาอัปเดตเดี๋ยวมาฝากอีกรอบหนึ่ง ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ